สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวป่านะคะ มาเดินป่า ป่าเบิ้ง Bos เลยค่ะ de bos lopen ดูมาเที่ยวป่า ป่าที่ประเทศฮอลแลนด์ค่ะ เก็บเห็ดข่อยสิพาเจ้าไปเก็บเห็ดไปบ่ปาลปาลาซู plukken Kijk, ik heb alles klaar. Alles klaarmaken. Voor, voor de mug, voor alles. En hek maken. Ik ben hek. แม่มดค่ะแม่มดข่อยสิเป็นแม่มดมื้อ <laughs> บ่มีผู้ใดบ่มีผู้ใดพาข่อยเฮ็ด <laughs> ข่อยสิเฮ็ด เบิ่งชุดข่อยมาเก็บเห็ด My kleding <laughs> aan voor de champion plukken. Maar mooi. 20 minuten, oké? 20 เรามาหาเห็ดนะคะ หาเห็ด อันนี้ก็กินได้นะคะ แต่มันไม่ไม่มีแล้วไม่มีลูกแล้ว Ik weet niet hoe heet. Hoe heet dat?
Geen idee. Volgens mij bramen.
Braam ลูกมันจะเป็นสีแดงๆ
Maar niet zeker.
กินได้ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ วันนี้เรามีตากล้อง ตากล้องย่างน้ำก้นข่อย มีเห็ดไหมนะหาเดี๋ยวเบิ่งเห็ดอู้เห็ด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 ใกล้วันนี้ใกล้โอ้ใกล้แชมเปี้ยนนั่นใกล้ตัวนี้
Volgens mij zag ik daar een muis.
เห็ดค่ะเห็ดตาว่าซุ่มดาแล้วนี่ซุ่ม
En ik zag hier iets springen.
วนซุ่มซุ่มใกล้เกินใกล้เกินดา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 เฮ็ดแต่ว่าข่อยเข้าไปบ่ได้นี่ข่อยแต่งตัวซะหรูโพด ตอนนี้เรามาเจอเห็ดแล้วนะคะ เห็ดค่ะเห็ด เห็ดหยังบุนี่เห็ดปวกที่ใดนี่นี่เห็ดเห็ดเห็ดปวกเป็นบ่นี่ได้ล่ะน่ะเจ้าเห็นบ่เห็ดปวกอ่า in Holland mag niet eten mag niet plukken มันผิดกฎหมายนะคะ Toch mag niet plukken mag niet plukken นะคะ
Ja, klopt.
ผิดกฎหมายค่ะ พ่อเห็ดปวกก็บ่ได้กินเห็ด <laughs> ปวดแล้ว เห็ดปวกนี่ค่ะนี่เห็ดอะไร?